สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อยู่ที่ บ้านสวนของผมนั่นแหละครับ ที่ฟาร์มหนูนะครับ ของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ ก็ วันนี้ช่วงนี้ไผ่ออกเยอะนะครับ ช่วงมันเป็นช่วงหน้าฝนก็ ก่อนนี้จะเป็นไผ่บงหวานไผ่บงหวานที่ว่า
ไผ่บงหวาน
เขากินดิบได้
ครับ
นะครับ ที่กินดิบได้นะครับ ก็ มีอยู่หนึ่งกอนะครับ ก็เลยเห็นว่าได้จังหวะที่จะตัดละ เพราะว่า
ครับ
บางอันมันจะสูงเกินไปละเนี่ยครับ เผลอไม่ได้เลยนะครับ
อืม
ไปแล้วครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
อ๋อ
นี่มันก็ถ้ามันขึ้นขนาดนี้ก็ไม่ผมก็จะไม่เอาแล้วเพราะว่าผมพยายามจะ ลดไม่ให้มันเกิดเป็นต้นมากเกินไปหรือว่าเป็นกอใหญ่เกินไป เพราะว่า มันก็กินพื้นที่บ้านแล้วก็มันจะไปเบียดอันนี้แหละ
ครับอืม
เนี่ย แล้วผมก็ อาจจะตัดออก
ตัด อ๋อ
ปีก่อนก็ตัดออกไปนะครับเนี่ยครับ
อืม
ถ้าเป็นคนที่เคยติดตามช่องผมนะครับคลิปเก่าตรงนี้ครับ ผมเก็บเห็ดนะครับ เป็นเห็ดโคน
ครับ
เห็ดปวกบ้านเรานี่แหละครับที่ว่าขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ปีนี้ยังไม่ได้กินเลยนะครับ ไม่รู้เพราะว่าอะไรไม่ได้กิน ก็วันนี้ก็เป็นไผ่บงหวานนะครับ อันนี้มันก็จะเกินเลยละ
ครับ
เกินเลย <laughs> ผมก็ไม่ยุ่งยากนะครับ อย่างนี้เลยครับเนี่ยครับ
อ๋อหักเลยหักเลยใช่ไหมอ๋อ
หักเลยหักเลย อันนี้ก็เพราะว่าเราไม่เอาอยู่แล้ว
ครับครับครับ
ครับ ไผ่บงหวานก็ชื่อขึ้นชื่อเรื่องของการกินหน่อดิบนะครับกินหน่อดิบ
อ๋อกินนอดิบอ๋อ
ตากล้องลองไหมหน่อดิบๆเขา
ครับ ได้ได้ได้
ว่าหวานนะหวานมันหวานมันมันจะ
<laughs> ครับ <laughs> เอาพี่จักรลองก่อนพี่ลอง
บางคนบอก นะ บางคนบอกไอ้เหมือนอะไรนะไอ้หัวมะพร้าว
ชิมให้ดูก่อน ครับอ๋อหัวมะพร้าวพวกตาลอ่อนอ่า
มันจะ ใช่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 หวานหวานมัน
ครับ
เนี่ยของผมไม่ยากนะครับเลื่อยเลยครับ
<laughs> ใช้เลื่อยเลย
ผมเลื่อยเอาเลยครับ ผมไม่ใช้มีดใช้เสียมอะไรครับ
อ๋อ
เนี่ยครับปาดเอาเลยครับ
อืม
นี่ครับ
อืม
แล้วไม่รู้ ถ้าส่วนไหนมันแก่ก็เป็นหน้าที่ของแม่บ้านไป
ครับ
อันนี้เราเก็บไปทำอาหารเนาะ
อ๋อ
แล้วเก็บฝากตากล้องไปสัก
ครับ
ถุงใหญ่นึง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณมากครับ
<laughs> โอ้วันนี้มีตากล้อง มาจาก บุรีรัมย์นะครับ
<laughs> ครับผม
ต้องขอบคุณน้องมากเลยที่มาช่วย
ครับยินดีครับพี่ยินดีครับ
<laughs> ถ่ายทำให้นะครับ ปกติผมก็จะคนเดียวครับบางทีก็มือเดียวโอ้โหทุลักทุเลครับ
<laughs> ครับโอ้หน่อใหญ่มากเลยพี่โอ้
เนี่ยครับง่ายๆครับช่องผมสายชิวๆนะครับ
ครับ อ๋อ
บ้านๆนะครับ ตามไปตามนี่เลยครับ
ครับอืม
สามหน่อก็เกือบโลแล้ว
โอ้สามหน่อเกือบโลเลย
ครับผม
โอ้
ก็
โหนี่เยอะเลยพี่นี่
นี่มัน
อืม
เพราะว่ามันได้มา มันตัดนานแล้ว
ครับ
คือต้องตัดบ้างเพราะว่า มันจะเป็นต้นหลาย
อืม
นี่ครับ
โอ้
เนื้อขาวๆเลยครับ
อืม
<laughs> อันนี้จริงๆแล้วก็เป็นของพ่อตานะครับ ที่เขา
ครับ
ปลูกไว้นะครับ
อ๋อ
นี่
ปลูกไว้ประมาณกี่ปีแล้วพี่ต้นนี้ครับกอนี้
อ๋อ ผมมาอยู่นี่ประมาณสัก3 ปี ก่อนประมาณตอนนี้น่าจะอยู่อายุอยู่ประมาณ5
อืม
ปี
5 ปีเนาะ
ครับ
อืม
นี่ครับเลื่อยไปเลยนะครับ
อืมเอาไปต้มไปแกงได้หมดใช่ไหมพี่
ใช่ครับกินดิบก็ได้
อ๋อ ครับ
นี่ครับก็ เก็บไปเรื่อยๆมดเยอะด้วยนะครับ <laughs> วิธีไทยบ้านเนาะ
ครับ
<laughs> มันจะเป็นเขาเรียกอะไร ตามฤดูกาลนะเนาะ
ใช่ครับพี่
เป็นพืชผักตามฤดูกาลที่กินได้นะครับ เนี่ยครับก็ลัดเลาะตัดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดนะครับเนี่ยครับ <laughs> สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผม
ก็
กด Subscribe ติดตามครับดูคลิปยาวๆเลยนะครับ
เป็นอี กหนึ่งคลิปนะครับที่ทำการเก็บไผ่นะครับบงหวานนะครับ
ครับ ครับ
ก็พื้นที่เราจะมี เป็นการเลี้ยงหนูเนาะ
ครับผม
เลี้ยงหนูเลี้ยงไก่แล้วก็
ทำเกษตร
ปลูกไผ่แล้วก็ทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ อะไรที่ออกผลผลิตก็ จะเอามาให้กันดูนะครับ
ตามแนวพระราชดำริเนาะพี่เนาะ
โอเคครับประมาณนั้นเลยครับ
ของในหลวงครับ ครับ
โอเค
ครับโอ้
สำหรับวันนี้ก็
เยอะมากเลย
เก็บแค่นี้ก่อน เพราะว่า
ครับ
เดี๋ยว ที่เหลือก็ให้มันโตอีกสักหน่อย
อืม
แล้วค่อยมาเก็บใหม่
ครับ
มันก็จะวนเวียนได้กินอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม
จนกว่าจะหมดฤดูฝนเนี่ยครับ
ครับ
ประมาณนี้ก่อน นี้เราให้ตากล้องไปเลย
โอ้เยอะมากเลยพี่
<laughs> นี่ครับก็
อืม
เป็นการ เรียกอะไรเก็บไผ่บงหวาน
ครับ
ไหนบอกจะมีกินสดใช่ไหม
ครับผม
อ้าวกินสดอย่างนั้นต้องเดี๋ยวเราต้องลอง
ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ครับเออตรงนี้เลยพี่เออนี่ชัดเลยพี่ตรงนี้
ไม่ได้เอามีดหน่อย
นี่นะครับตอนนี้นะครับพี่จักรกำลังนะครับจะทานไผ่บงหวานนะครับ
<laughs>
ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่าเรามากินกันแบบสดๆธรรมชาตินะครับออร์แกนิกอินทรีย์นะครับ
มันต้องใช้มีดด้วย นะเดี๋ยวพี่ไปเอามีดก่อน
ครับผมได้พี่
ไผ่บงหวานไผ่บงหวานถ้านึกถึงความหลัง เอสจำได้ไหมที่ว่าเราไปฝึกงานอยู่
ครับพี่
ศูนย์เพาะเลี้ยงในเยื่อ
เกษต รโพเลียในเยื่อที
ของอำเภอชำนิ
่ ครับ
นี่ครับป่าแรกที่ผมเข้าเก็บเลยนะครับ
ครับ
คือป่าไผ่บงหวานนะครับเพราะว่า
ครับ
เขาบอกมามันเป็นอะไรที่ว่า สุดยอดของไผ่
ครับ
สุดยอดของไผ่คืออะไร <laughs> คือมันกินดิบได้ในความรู้สึกของผมคือ มันแปลก
ครับพี่
มันแปลกตรงที่ว่า ทำไมมันถึงกินดิบได้เพราะว่า อันนี้ก็ เป็นพันธุ์ที่แปลกไงครับ
ครับ
ก็เลยผมก็เลย เก็บไผ่พันธุ์นี้กลับบ้านทุกเย็นตอนฝึกงานนะครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับ นี่
โอ้ น่าทานมากเลยนะพี่เนาะ
เนี่ยมันก็จะ
ขาวมากเลยอืม
คงไม่ต้องล้างนะเพราะว่ามันไม่ได้โดนดินแล้ว
ใช่ สะอาดมากเลยดู
เพราะว่ามันอยู่ในมันมีไอ้เปลือกหุ้มไง
ครับ
นี่
อืมจิ้มกับน้ำพริกเนาะพี่เนาะโอ้
เนาะ ก็บอกกินดิบได้อ่ะเดี๋ยวลองสักหน่อย
ครับพี่ ลองครับ
มันแบบไหนไอ้กินดิบได้ โอ้กรอบๆเลยนี่ โอ้โห
โอ้ เป็นไงพี่รสชาติ โอเคไหมครับ หวานมันอร่อย
<coughs> มันมีความมันๆนะครับเหมือนยอดมะพร้าวอ่อน
ครับ อ๋อยอดมะพร้าวอ่อน
นั่นแหละประมาณนั้นแหละครับ
อืม
ตากล้องลองจิบ
ครับผม อืมใช่ใช่พี่
เหมือนนะ เนาะ
เหมือนยอดมะพร้าวอ่อนเลยพี่อืม
เนี่ยครับ เป็นไผ่ที่ปลูกแบบ ธรรมชาตินะครับปลูกแบบธรรมชาติแล้วก็
อืม
ปุ๋ยนะครับก็หลักๆก็จะเป็นแบบ ปุ๋ยขี้หนูเลยครับ
ครับ
ที่ เวลาเราทำความสะอาดบ่อเนาะ เราก็จะมาเทใส่ต้นไม้แบบนี้
อืม อ๋อเทใส่ต้นไม้
เนี่ยครับเห็นไหม
ครับ
ดำๆเป็นแก่แบบเนี้ย
ครับครับ
เนี่ยก็จะเป็นเนี่ย ทั้งสวนเลยเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยอาจจะรกหน่อยนะครับเพราะว่า
ครับ
เป็นสวนผักหวาน
อ๋อส่วนผักหวาน
อันนี้เราปล่อยก่อนเรายังไม่ได้ทำความสะอาดเขานะครับก็ปล่อยไปก่อน
ครับ
เพราะมันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ
อืม ครับ
อันไหนที่เราผ่อนแรงได้เราก็ผ่อนไปก่อน
ครับ
นี่ก็ เป็นการ เก็บไผ่บงหวาน กินสดนะครับ
อืม ครับ
เนี่ยครับ หวานๆมันๆ
ครับ
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเหมือนไอ้ เขาเรียกอะไร
ยอดมะพร้าว
ไอ้ยอดมะพร้าวอ่อน
ครับผม
นะครับ
อืม
สำหรับคลิปนี้ ใครที่เข้ามารับชมในช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์หรือมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ในช่องของเรานะครับคือเป็นการทำเกษตรแบบง่ายๆเราไม่มีวิชาการเยอะ
ครับ อืมแบบบ้านๆใช่ไหมพี่แบบบ้านๆครับ
อย่างสมมติมีข้อมูลอะไร มาแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับ
ครับ
คลิปไก่หรือคลิปหนูนะครับผมก็จะทยอยทำลงเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องเรานะครับแล้วก็โทรมาถามนะครับ พี่ไก่เป็นยังไงบ้างราคาเป็นยังไงบ้างผมก็จะ ตอบทุกคอมเมนต์แล้วก็ ใครที่โทรมาผมก็ให้ข้อมูลทั้งหมดนะครับ
ครับ
ให้ข้อมูลตามความจริงทั้งหมดนะครับแต่ วันนี้ การเก็บไผ่บงหวานก็เป็นอีกหนึ่งคลิป
ครับ
นะครับที่ผม นำมาฝากของท่านผู้ชมนะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็ อย่าลืมนะครับอีกครั้งนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของจักรกินเที่ยวทำเกษตรด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ